สวัสดีค่ะ ฉัน ครู โสพิศ Sopit Channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำข้าวต้มคลุกค่ะเพื่อนนะคะ ข้าวต้มคลุกนั้นใช้ข้าวเหนียวนะคะ แค่แช่น้ำอย่างเดียวนะคะ จะไม่ใส่เกลือนะคะเพื่อนนะคะ ใช้ข้าวเหนียวแช่น้ำประมาณ2ชั่วโมงนะคะ หรือ3ชั่วโมง แล้วก็กล้วยนะคะ ห่อใบตองเท่านั้นแล้วก็ต้มนะคะ เกลือเดี๋ยวเอามาใส่ตอนที่เป็นมะพร้าวขูดนะคะ คือขูดมะพร้าวคลุกเกลือ แล้วก็เอามาคลุกข้าวต้ม ใส่น้ำตาลนะคะ แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ก่อนนะคะ ประมาณ2ชั่วโมง เดี๋ยวมาห่อกันค่ะ เพื่อนคะเราแช่มาแล้วนะคะ3ชั่วโมงนะคะ ทีนี้เราจะมาห่อค่ะนะคะ วิธีการห่อนะคะ เพื่อนเราจะหวานด้วยกล้วยนะคะ เราจะใส่กล้วยเยอะๆเลยนะคะ กลีบหนึ่งเราจะใส่กล้วยครึ่งลูกเลยค่ะนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการห่อนะเพื่อนนะ ห่อก็เหมือนห่อข้าวต้มทั่วไปนะคะ ข้าวต้มผัดนะคะ แต่เทคนิคของการห่อจะไม่ให้ใบตองแตกนะคะ เขาจะไม่ให้ใบตองแตก ใบตองนะคะ จะวาง2ชั้นค่ะเพื่อน ชั้นในชั้นนอกใบใหญ่นะคะ ชั้นนอกใบใหญ่ ชั้นในจะใช้ใบเล็กนะคะ แล้ววาง เพื่อนดูนะคะ วางตรงว่างวางเฉียงๆนะคะ วางแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนเอาข้าววางนะคะ เอาข้าวนี่วางนี้เลยค่ะนะคะ ข้าวไม่ต้องใส่เยอะค่ะนะคะ ข้าวไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ได้แบบนี้แล้วกล้วยวางแบบนี้เลยค่ะนะคะ ห่อแบบนะคะ ห่อเข้าแบบนี้นะเพื่อนนะ พับเลยค่ะนะคะ พับนะคะ จะจับจีบหัวท้ายก็ได้ค่ะเพื่อนนะคะ จับจีบหัวท้าย วิธีจับจีบนะคะ แบบนี้ค่ะเพื่อนนะคะ จะมีจีบหัวท้ายนะคะ การที่จีบหัวท้ายคือเขาไม่ต้องการให้ใบตองตรงนี้ค่ะ มันบานออกนะคะ จีบตรงนี้นะคะ ไม่ต้องการให้ใบตองเนี่ยมันบานออกก็จีบมันไว้ เท่านั้นเองค่ะนะคะ มันเป็นเคล็ดลับวิธีการทำของคนโบราณเท่านั้นเอง ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ วางไว้ก่อน นะคะ แล้วก็ มาทำอีกข้างหนึ่งนะคะมาทำอีกข้างหนึ่งหลังจากเรา ห่อได้ทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อน เราก็มาประกบ นะคะมัดค่ะ นะคะ วันนี้เราใช้เครือยะนางนะเพื่อนนะ ได้แบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนก็ดึงนะคะดึงให้เขาแน่นนิดนึงนะคะ ไม่ให้เขาหลุดนะคะ ได้แบบนี้นะเพื่อนนะ นะคะ เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วจะไปต้มกันค่ะ เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ได้ประมาณ6มัดค่ะเพื่อนนะคะทำแค่นี้นะคะ6มัด เดี๋ยวเราจะไปต้มนะคะแล้วก็ มาแกะให้ดู นะคะว่าออกมาเหมือนกับที่เขาทำขายหรือไม่ อันนี้คือเขาเรียกว่าข้าวต้ม บางที่ก็เรียกว่าข้าวต้มจิ้ม นะคะจิ้มมะพร้าว บางที่เขาเรียกว่าข้าวต้มโคนนะคะเพื่อน นะคะแต่ข้าวต้มโคนอีสานแท้นี่เขาจะไม่แช่ข้าวนะคะ ใช้ข้าวดิบ แต่ของเรานี่ถือว่าเป็นข้าวต้มจิ้มกันแล้วกันนะคะภาคกลาง นะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เพื่อนคะข้าวต้มมัดของเรานะคะสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใช้เวลาในการต้มชั่วโมงกว่าเลยค่ะเพื่อน นะคะเดี๋ยวเราไปแกะแล้วก็คลุกมะพร้าวกันค่ะ นะคะ เพื่อนคะข้าวต้มจิ้มหรือข้าวต้มคลุก ของเรานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาคลุกกันค่ะ นะคะ วิธีการนะคะเราก็ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนนะคะเราก็ขูดมะพร้าวเนี่ยแหละค่ะนะคะมะพร้าวที่เราขูดได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปคลุกเกลือ นะคะ ได้มะพร้าวตามนี้นะเพื่อนนะเดี๋ยวคลุกเกลือ แล้วคลุกเกลือเล็กน้อยนะเพื่อน นะคะ เพราะว่าในตัวข้าวเราไม่ได้ใส่เกลือเลยนะคะ เราห่อเฉพาะข้าวเหนียวกับ กล้วยเท่านั้นค่ะ เพื่อนดูนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ นะคะไส้กล้วยแดงมากนะคะ เพราะว่าใช้เวลาในการต้มนานนะคะ เราหั่นแล้วก็คลุกแบบนี้เลยนะคะเพื่อน นะคะ เสิร์ฟนะคะ จะมีน้ำตาลไปด้วยค่ะ นะคะ มีน้ำตาลทรายไป นะคะ คือถ้าเราโรยไปเนี่ยบางคนไม่ชอบใช่ไหมคะ เพื่อนคะข้าวต้มจิ้มของเราหรือข้าวต้มโคนคลุกมะพร้าวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมทานแล้วค่ะ นะคะ จัดเสิร์ฟในลักษณะนี้ง่ายๆนะเพื่อนนะ อร่อยค่ะเพื่อนอร่อยนะคะ วิธีการนะคะ เราต้องให้ข้าวต้มเย็นก่อนนะคะให้มีความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะข้าวต้มนี้ต้องเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยแกะคลุกมะพร้าวเสิร์ฟ จะอร่อยมากค่ะ เขาจะเหนียวแน่นนะคะ อร่อยมากๆ เพื่อนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่พบกับขนมโบราณโบราณของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ